นะคะการไปฉีดวัคซีนกันแน่โดยเฉพาะเรื่องของไข้หวัดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมผู้ใดที่ถือบัตรทองวันที่ 1 พฤษภาถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะเชิญชวนนะคะกรมควบคุมโรคและก็สปสช.เพิ่นเชิญชวนนะคะผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทอง 7 กลุ่มเสี่ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 2566 ซึ่งก็เปิดให้ฉีดได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมหรือว่าจนกว่าวัคซีนจะหมดนะคะเพื่อที่จะซอยสร้างภูมิคุ้มกันและก็ลดภาวะแทรกซ้อนเจ็บป่วยรุนแรงและก็เสียชีวิตนะคะซึ่งทางนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีค่ะเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพิ่นบอกว่าบริการฉีดนะคะวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเป็นสิทธิประโยชน์สร้างเสริมสุขภาพและก็ป้องกันโรคภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง 30 บาทนะคะให้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มมาอย่างต่อเนื่องโดยการสนับสนุนของกรมควบคุมโรคและก็โรงพยาบาลสถานพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ซอยลดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงและก็เสียชีวิตได้จากโรคไข้หวัดใหญ่สำหรับในปีนี้ค่ะได้มีการดำเนินการจัดเตรียมเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 2566 สำหรับผู้ที่มีสิทธิบัตรทองที่เป็นกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มนะคะโดยบ่เสียค่าใช้จ่ายกำหนดช่วงระยะเวลาการให้บริการวัคซีนก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมไปจนฮอดวันที่ 31 สิงหาคม 2566 หรือจนกว่าวัคซีนจะหมดนะคะโดยวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่นำมาฉีดให้กับประชาชนคนไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มค่ะสำหรับปีนี้ก็ยังคงเป็นวัคซีนสายพันธุ์นะคะซีกโลกใต้นะคะตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่ครอบคลุมการป้องกันเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ 3 สายพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการป้องกันและก็ซอยเสริมภูมิคุ้มกันจากโรคไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะนายแพทย์จเดชเพิ่นก็บอกว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยง7กลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะก็ได้แก่1หญิงตั้งครรภ์นะคะอายุครรภ์4เดือนขึ้นไป2เด็กอายุ6เดือนถึง2ปีค่ะ3ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคนะคะก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหอบหืดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะคะโรคไตวายและก็ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการรับเคมีบำบัดและโรคเบาหวาน4นะคะบุคคลที่มีอายุ65ปีขึ้นไปและก็5โรคทาลัสซีเมียและก็ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมไปถึงผู้ที่ติดเชื้อ HIV นำนะคะที่มีอาการและก็6โรคอ้วนนะคะน้ำหนักเกินนั่นเองค่ะน้ำหนักเกิน100กิโลกรัมนะคะ และกา7ค่ะ ผู้พิการทางสมองที่ซอยเหลือตนเองบ่ได้นะคะ ทั้งนี้กรณีตั้งครรภ์นั้นก็มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้บริการตลอดปีอยู่แล้วค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในต่างจังหวัดนะคะ นอกพื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่บ่สามารถจองการฉีดวัคซีนผ่านแอปเป๋าตังได้ ก็ให้จองนัดหมายเข้ารับบริการนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละหน่วยบริการนะคะ ติดต่อสอบถามเข้าไปในพื้นที่หน่วยบริการของท่านเองนะคะ ขณะนี้วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สำหรับ 7 กลุ่มเสี่ยงนั้นให้บริการเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพนะคะ หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นก็คือบัตรทอง 30 บาทนั่นแหละค่ะ ส่วนสิทธิ์รักษาอื่นๆก็รอให้เพิ่นประกาศอีกทีหนึ่งนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ